ตอนนี้ เหลือใจเด้อพี่สาวขา แม่เป็นหมายังจะเว้าไปทั่วตัวเจ้าของต้องตัวผัวตัวประชาชนภายหน่อยบอกขวัญเบาเที่ยงตรง น้ำตาไหลเตกฟงคิดพอดแม่ผู้มีคุณ โอ้ยบ่รู้จักความจริง ฟ้าสิเป็นเลยยังจากมาโดนจนป่านนี้ คันแม่นตายเป็นผีคงบ่ดีพวกกาเฮงทั้งหมดแมงต้องญาติเยงโนเมโน เป็นเหยื่อกาเหยื่อแข็งเหลือเพียงกลางกระดูกโค้ง โอ้นอองค์เทพฟ้า มันดาบเม ผู้แพงหัก เยี่ยมเอ่ย โอ้ยบ่รู้จักความจริง ว่าสิเป็นจังใดบ้าง ลังเถื่อเจ็บลังเถื่อไข่อยู่ในภาย หาที่เพิ่งบ่มีแล้ว แนวว่าไก่ลูกสาวแข็งคิดไปแห่งปวดร้าวมันอู้เอาระกำ ลูกสาวน้ำโนสมมุติเกือบสิตายปลอกความจำ สงสารเด้อมันดาคอยถนอมมา จนกล้าเก คิดหอด เล็บเม็ดแนวอยู่คนละกำลูกสาวน้อยกะดังกัน
ไปคิดฮอดที่หยังภาษาหมาตีนจุ่มมึงมาอยู่ในเวียงในวังมึงก็ดีละตัวกะย้อนความปากความเว้าของแย่มึงนี่ตัว
ว่าแล้วให้สุขกลอนคนิ่งแม่ผู้มีคุณ ทั้งพี่สาวก็ปันกันบอกคิดเห็นพระคุณแก้ว นี่ละน้อง เพิ่นว่าได้ดีแล้วเริ่มคุณโน ภากะแยง เคยกินน้ำอยู่เองได้กินน้ำอยู่อ่างแก้วเลยลืมกำหน่วยกระบวยเงบได้กินหวานโนหน่วยกล้วยบัดลืมหน่วยมาโกสุ พี่เอ๋ยพ่อได้ดีปัดลืมทุกอดีตการนั้น เนินนับ บัดมีเงินคำแก้วลืมคุณแนวชาติขี่กวงบัดว่ามาได้ผัวเป็นราชาเจ้าฝ่าเลยลืมหน้าอีแม่มา สาธุ พรหมเทพฟ้า จำไว้แต่ไผใจดำแม่เอ๋ย ให้เจ้ามาบันโดนผู้ที่ลืมพระคุณเจ้า แต่ให้ถือกาถือแข้งจิกกินพุ่งหอดใส่ไง ไผ่ผู้ลืมคุณพ่อไผ่ผู้ลืมคุณแม่นี่รักคุณผู้เพิ่นเลี้ยงอย่ามีพ่อบอนเจริญ เชิญพ่อแม่ทุกเขตบ้านมาสาบแสงลงทานเมืองสวรรค์บ่ยอมขานเมืองนิพพานบ่ยอมรับเทพประทานบ่ยอมเอิน มีแต่เชิญลงหม้ออบายภูมิน้ำหอนเดือดไผผู้เสียดสีพ่อแม่เจ้าให้ลอยน้ำอยู่อำบาย เหลือใจเด้ นอพี่เอ๋ยบ่ยอมรับคุณมารดา แม่เป็นหมาทั้งตัวปัดได้ผัวของปางพัดเราลืมพระคุณจอย นะ ไผป้อยเป็นกะเชิญป้อยไผดาเป็นกะเชิญ ดาน เป็นลูกหมากะว่าหมาเป็นลูกหมากับว่าหมาควายพร้อมดอกพำงัวสิว่าตัวเป็นลูกเจ้าฝ่าเทวดาสิคือไหม ไผสิเอาน้ำมันชั่วแทนอคนเกมนะพ่อจุใส่ให้เฮนาจะบูชา เจียบยำเด้อเมเด้อ เสือตัวฉันผู้บอดลืมคุณอีเมเจ้าขอกินข้าวก็ให้กินนับเหลือใจเด้ จังเม สินลูกลบโลปุ่นคุณนอเมโน โอ้ยจังแม่นเหลือใจหลายดอกนายเดบอกเคยพร ป่านนี้นอ มันดาคอย คงก้อยเหงา สิหูข่าว บอดเด โน แม่สุนัขขาผู้เล็บงาม ผู้คุณปุ๋ยสีขาวปานนี้สิอยู่จังใดนอ สิลูวัดนอคุณของแม่นั้นถูกเอือเหยียบจำ ดูถูกมองข้ามไล่ความหมายไล่คุณค่าแล้วได้แม่ แม่นาง หนีมาใกล้แล้วโบสถ์แล้วอันคุณโน เอื้อยเกียบยาม แม่เอ้ยแม่กำไรไผ่ผู้ทำให้มันได้แก่ผู้นั้นโลกขอชูเชิดไว้มันดาไทย ยิ่งกว่าพร้อมนั่นละนาน อี แม่ โน